ผมกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนท์ทอ Official ครับ
นะครับก็ เป็นอย่างบุญอย่างคุณนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่ครัวเด้อ
วันนี้เรามา ฟังลำซิ่งนะครับผมลำซิ่ง
หากับข้าวกับน้ำให้ทีมงานหมอลำเฮาได้กินได้แซ่บ
บรรยากาศลำซิ่งครับ ผมไม่รู้คณะอะไรนะครับ
ได้มวนนะครับแซ่บหลาย
เสียเสียเปิดกระจกนะ
มื้อนี้หมอลำกับสิมวนครับเกี่ยวกับเพราะว่ากินกับข้าวแซ่บนะครับเนาะ
เปิดสวิงนะ ผมไม่ได้
ครับก็ได้ข่าวว่าพี่น้องนะครับเฮ็ด
ดูบรรยากาศลำซิ่งนะครับ
ต้นผักป้ามาสมทบนะครับ
เปิดคืนเปิดคิดไว้
สร้าง สร้างพระอุโบสถนะครับอุโบสถวัดบ้านเฮากะคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือกะด้วยบุญกุศลส่วนนี้กะสิส่งผลให้
ฟังเสียง เสียงกลางอเมซอนนะครับ
พี่น้องเฮานะครับผู้ร่วมสมทบทุนสมทบบุญผู้เป็นผู้ไม่ได้ออกเงินก็ตามนะครับผู้มาซอยการซอยงานผู้มาดูแล
หนึ่งสองสาม สี่ สี่คูณสี่คูณหก สี่คือสี่คูณแปด
ทีมพี่น้องป้าป้าก็ได้บุญน้ำกันเมื่อนะครับเนาะ
แปดคูณแปด
กะเบื้องต้นนะครับผมพิธีกรทั่วไปตอนนี้ก็ขอ
แปดคูณแปด
สาธุเด้อขออำนวยอวยพรให้พี่น้องสักคนนะครับก็ด้วยเดชอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระรัตนตรัย
นี่ละ เสียงกลางอนาคตอย่างไรแบบนี้แหละอเมซอน
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดว่าอารามแห่งนี้ตลอดทั้งบ้านตรงไทรทองแห่งนี้ขอท่านทั้งหลายจงได้ประสิทธิ์ประสาทพรอันประเสริฐให้แก่พี่น้องชาวป่าป้า
เสียงกลางมันดังดีเด้ เออนี่แล้วมันหนัก แต่มันดังดี
คณะป่าป้าทุกผู้ทุกคนและพี่น้องชาวบ้านตรงไทรทองสุพลและพี่น้องที่มารวมบุญรวมกุศลสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างโบสถ์
มันออกกลางโทษกลางดี
ในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ท่านทั้งหลายภายในเพิ่นได้มีความสุขกายสบายใจมีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรวยเงิน
สาธุสาธุสาธุ
นะครับบ่พ่อได้ก็ให้ได้บ่พ่อรวยก็ให้รวยให้รวยโดยบ่มีเหตุผลมีเงินร้อยล้านพันล้านบาทสุขสุขคนเด้อสา
สาธุ สาธุสาธุสาธุ
ธุสาธุสาธุสาธุ เออ ครับเอาลำดับนี้นะครับก็เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับเนาะก็จะมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ขึ้น
ฟังเสียง เสียงกลางครับ บรรยากาศ
พบปะกับพี่น้องด้านหน้าเวทีพร้อมกับก็จะได้
แปดคูณแปด นะครับผม
ได้กล่าวขอบคุณขอบคุณคณะป้าป้า
เสียงกลางผมไม่รู้ กลางอเมซอนตู้เบสน่าจะบี
นะครับ แล้วก็หมู่พี่หมู่น้องเฮาที่ได้มาร่วมงานหลังจากนั้นนะครับเพิ่นก็จะได้เปิดงานอย่างเป็นทางการให้ทีมงานหมอลำเฮาได้ทำการแสดงเป็นลำดับต่อไป
วี หรือเปล่า เวฟออดิโออ๋อ
นะครับ
เวฟออดิโอหนึ่งขวา
ครับลำดับนี้นะครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับก็เสียงตบมือสดๆต้อนรับท่านผู้นำเฮา
เวฟออดิโอ อ๋อ แต่ TikTok นี่ว่า
โดยเฉพาะท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านครับ
ชื่อเสียงดังในเว็บ
คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านหลวงเกตบุญรัตน์ครับตบมือสดๆครับพี่น้องครับ
ใน TikTok
และก็ตามมาด้วยท่านสทขวัญใจมหาชนคนบ้านเฮาครับท่านสททองสาชุมศรีตบมือสดๆครับและอีกท่านหนึ่งครับท่าน ผู้ช่วยบุญเบอร์หลอนะครับซอยการซอยงานตลอดนะครับท่านผู้ช่วยจิรโชติเทียบศรีครับ ครับ ครับอีกท่านหนึ่งนะครับรูปล้อบ่คอยนะครับรูปล้อบ่แพ้กันนะครับท่านผู้ช่วย สมพร ละออครับตบมือ